ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คุณว่าอะไรนะ อูเฟยเยี่ยนรู้สึกถึงเพลิงแห่งความคลั่งแค้นลุกไม่โหมกระหน่ำอยู่ในหัวใจของเธออย่างแท้จริงในเวลานี้ เธอมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานถึง สี่ร้อย ปี และในช่วง สามร้อย ปีหลัง เธอแทบจะเมินเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครกล้ามาท้าทายเธอถึงขนาดนี้ ในช่วง สามร้อย ปีที่ผ่านมา คนที่กล้าพูดว่าจะตัดศีรษะตนเองลงมาคนผู้นี้นับว่าเป็นบุคคลแรก เฉินจื้อหมินที่อยู่ปลายสายอีกด้านของโทรศัพท์ เมื่อได้ยินเสียงร้องตะโกนอย่างโกรธแค้นของอูเฟยเยี่ยน เขารู้สึกตื่นตระหนกจนวิญญาณแทบหลุดลอยออกจากร่าง รู้สึกว่าขาทั้งสองข้างไร้เรี่ยวแรง ต้องคุกเข่าลงกล่าวด้วยความหวาดกลัวอย่างรวดเร็ว อิงจูโปรดละเว้นโทษ ผู้ใต้บังคับบัญชาแค่พูดซ้ำในสิ่งที่เจ้าโจรร้ายชาติชั่วผู้นั้นพูด ไม่กล้ามีความคิดดูหมิ่นอิงจูแม้แต่น้อยแม้อูเฟยเยี่ยนจะรู้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เฉินจื้อหมินพูดออกมา เป็นแค่การถ่ายทอดคำพูดของผู้อื่น แต่ภายในใจของเธอในตอนนี้ รู้สึกเหมือนมีเพลิงพิโรธลุกเผาผลาญจนไม่อาจยับยั้งได้ เฉินจื้อหมินกลัวว่าอูเฟยเยี่ยนจะแสดงความโกรธแค้นจนไม่อาจยับยั้งชั่งใจ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดอย่างประจบสอพลอว่า อิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชายินดีจะช่วยแบ่งเบาความกังวลของอิงจูหลานชายผู้นี้จะรีบเร่งเดินทางไปยังจินหลิง ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดเพื่ออิงจู พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อดึงโฉมหน้าของบุคคลลึกลับที่อยู่เบื้องหลังผู้นี้ออกมาให้จงได้ อูเฟยเยี่ยนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยียบ หากคุณไปที่นั่นในตอนนี้ เท่ากับส่งตัวเองเข้าสู่หลุมพรางอย่างสมบูรณ์ เฉินจื้อหมินรีบพูดว่า อิงจู ตอนนี้ตงลี่ชินก็เสียชีวิตไปแล้วโอกาสที่คนตระกูลอันจะสงสัยผู้ใต้บังคับบัญชามีไม่มากนัก แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาสงสัยในตัวผู้ใต้บังคับบัญชา แต่หากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด เชื่อว่าพวกเขาไม่อาจทำอย่างไรกับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ ท้ายที่สุด ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกเขยของตระกูลอัน เป็นสามีของอันโยวโย เธอได้รับความรักเอ็นดูมากเป็นพิเศษจากอันชีซานเสมอมา อูเฟยเยี่ยนกล่าวอย่างดูถูกเหยียดหยามคนตระกูลอันเจ้าเล่ห์กว่าที่คุณคิดไว้มาก หลังจากที่ตงลี่ชินถูกเปิดโปง คนตระกูลอันไม่มีทางไว้วางใจคนต่างแซ่อีกต่อไป แม้ว่าคุณจะเป็นสามีของอันโยวโยก็ตาม ตราบใดที่พวกเขาเริ่มสงสัยในตัวคุณ พวกเขาไม่มีทางปล่อยคุณไปง่ายๆ เฉินจื้อหมินอดไม่ได้ที่จะพูดว่า แต่อิงจู สถานการณ์ปัจจุบันไม่เป็นผลดีต่อพวกเราอย่างยิ่งหากไม่อาจกระชากตัวยอดฝีมือลึกลับผู้ที่อยู่เบื้องหลังตระกูลอันผู้นี้ออกมา พวกเราจะไม่มีวันสงบสุขได้อีกต่อไป อูเฟยเยี่ยนแค้นเสียงอย่างเย็นชะคำหนึ่ง พูดว่าแม้แต่ช้างเซิงต่อเองก็ยังไม่อาจทำอย่างไรกับยอดฝีมือลึกลับผู้นี้ได้ โอกาสที่คุณจะได้เบาะแสของเขาแทบจะไม่มีหนทาง บางทีเมื่ออีกฝ่ายจับคุณได้ จะกลับกลายเป็นคุณเป็นฝ่ายที่ถูกลงทัณฑ์ทรมานสอบสวน ในที่สุด พวกเขาก็จะได้รับข้อมูลลับเพิ่มเติมจากปากของคุณ เฉินจื้อมินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเอ่ยปากพูดว่า อิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชาขอกล่าวความจริงที่อยู่ในใจ ตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกเหมือนขี่บนหลังเสือยากจะลงไปได้ เกิดเหตุการณ์ใหญ่โตขนาดนี้กับตระกูลอัน หากผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ไปที่จินหลิง คนตระกูลอันจะต้องสงสัยผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างแน่นอน ไม่ทราบว่าพวกเราจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างไร อูเฟยเยี่ยนพูดอย่างใจเย็น เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลใจไป ในเมื่อตระกูลอันเกิดความสงสัยในตัวคุณแล้ว อย่างไรคุณก็ไม่อาจผ่านด่านการทดสอบนี้ไปได้ แต่ตอนนี้พวกเรามีข้อได้เปรียบอยู่สิ่งหนึ่ง ลูกสาวที่รักของคุณและอันโยโยอยู่ในกำมือของคุณ เก็บรักษาไพ่ตายนี้ไว้ให้ดี สิ่งนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อไปในอนาคต คุณยังไม่จำเป็นต้องฉีกหน้าลงมือกับตระกูลอันในตอนนี้ ดูแลลูกสาวคนดีของคุณที่สหรัฐอเมริกาให้ดี คนตระกูลอันจะยังไม่ออกจากจินหลิงในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาก็คงจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มฉีกหน้าลงมือกับคุณก่อน ต่างฝ่ายต่างสงวนท่าทีของตนเองไว้ ให้รักษาความสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวยืดเยื้อเช่นนี้ต่อไป เฉินจื้อหมินพูดด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาน้อมรับคำสั่ง บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลาเดียวกัน หลังจากเย่เฉินได้เรียนรู้วิธีฝึกจิตเพื่อซ่อนลมหายใจและปกปิดพลังวิญญาณเรียบร้อยแล้ว เขาก็ขับรถไปที่คฤหาสน์จือจินเพื่อรับลินหวานเออไปสนามบินด้วยกัน เมื่อเขาขับรถมาถึงคฤหาสน์จือจิน ชิวอิงซาน ซุนจื้อตง เหล่าจาง และยังมีหญิงชราที่ดูเหมือนมีอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีอีกผู้หนึ่ง ยืนรอต้อนรับอยู่หน้าประตูคฤหาสน์ด้วยความเคารพเมื่อเห็นเย่เฉินขับรถเข้าประตูมาจอดที่ลานจอดรถ คนทั้งสี่คนก็รีบเดินมารอต้อนรับที่นอกประตูรถด้วยความนอบน้อม เมื่อเย่เฉินผลักประตูก้าวลงจากรถ คนทั้งสี่โค้งคำนับเย่เฉินโดยพร้อมเพรียงกัน พูดด้วยความเคารพว่า สวัสดีคุณเย่ เย่เฉินถูกคนทั้งสี่ทักทายด้วยความเคารพอย่างสูงแบบไม่ทันได้ตั้งตัว รีบพูดอย่างรวดเร็วว่า ทุกท่านไม่จำเป็นต้องเกรงใจเช่นนี้ แค่เรียกฉันว่าเย่เฉินก็พอขณะที่พูด เขามองไปยังหญิงชราที่อยู่ข้างชิวอิงซาน ถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า คุณคงจะเป็นนายหญิงผู้เฒ่าชิวใช่ไหม ภรรยาของชิวอิงซานพนมมือแสดงอาการคารวะพูดด้วยความเคารพว่าเรียนคุณเย่ผู้น้อยเป็นภรรยาของอิงซานมาซูหยุนเมื่อคืนอิงซานได้มอบยาเม็ดฟื้นชีพที่คุณเย่มอบให้ผู้น้อยต้องกราบขอบพระคุณสำหรับพรวาสนาที่คุณเย่มอบให้ทันทีที่พูดจบมาซูหยุนทำท่าคุกเข่าลงทันทีขณะที่เย่เฉินกำลังจะหยุดเธอไว้แต่ชิวอิงซานที่ยืนอยู่ในกลุ่มคนรีบพูดด้วยความเคารพว่าคุณเย่คุณหนูบอกไว้แล้วหากไม่แสดงความสำนึกในพระคุณจะทำให้สูญเสียพรของคุณไปเย่เฉินเม้มริมฝีปากคิดจะเอ่ยปากพูดทักท้วงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาผู้เฒ่าทั้งสี่คนนี้อายุรวมกันเกือบสี่ร้อยปีแต่พวกเขาต่างยึดถือคำพูดของลินหวานเออเป็นบรรทัดฐานในใจของพวกเขาเสมอไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าลินหวานเออเป็นอาจารย์ผู้ให้คำปรึกษาด้านการดำรงชีวิตของพวกเขาพวกเขาจะเชื่อฟังและทำตามคำพูดของลินหวานเอออย่างไม่มีข้อโต้แย้งหากสิ่งที่เขาพูดแตกต่างจากลินหวานเออพวกเขาย่อมเลือกที่จะฟังคำของลินหวานเอออย่างแน่นอนดังนั้นเย่เฉินจึงทำได้เพียงปล่อยให้หญิงชราคุกเข่าลงบนพื้นเพื่อขอบคุณเขาหลังจากที่เธอลุกขึ้นเย่เฉินค่อยถามว่าคุณหนูหลินลงมาหรือยังชิวอิงซานพูดว่าคุณเย่คุณหนูมีคำสั่งหลังจากที่คุณมาถึงให้เชิญคุณขึ้นไปพบที่บ้านพักชั้นบนของเธอก่อนเย่เฉินรู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาเร่งรีบคิดว่าลินหวานเออจะมารอตนที่นี่เมื่อตนเองมาถึงทั้งสองคนจะได้รีบไปสนามบินพร้อมกันทันทีแต่ไม่คิดว่าเธอต้องการให้ตนเองขึ้นไปหาที่บ้านพักก่อนอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้มีความคิดหรือความเห็นอื่นใดในเมื่อลินหวานเออขอให้เขาขึ้นไปหาเขาก็จะขึ้นไปหาทันใดนั้นเขาประสานมือคารวะต่อผู้เฒ่าทั้งสี่จากนั้นก้าวเท้าขึ้นไปที่บ้านพักด้านบน